เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนถึงเก่ง และประสบความสำเร็จได้อย่างต่อเนื่อง ในขณะที่บางคนกลับย่ำอยู่กับที่จริงๆแล้วสิ่งที่สร้างความแตกต่างไม่ได้มีแค่ความสามารถหรือโอกาสเท่านั้นแต่ยังรวมถึง พฤติกรรม ด้วยครับวันนี้เราจะมาพูดถึง ห้า พฤติกรรมแย่ๆที่คนเก่งจริงจะไม่มีวันทำถ้าคุณอยากพัฒนาตัวเองและก้าวไปสู่ความสำเร็จห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดครับ คนที่ประสบความสำเร็จและมีความสามารถจริงมักมีแนวคิดและพฤติกรรมที่แตกต่างจากคนทั่วไป พวกเขาไม่เพียงแค่เก่งในสิ่งที่ทำแต่ยังมีวินัย และวิธีคิดที่ช่วยให้พวกเขาก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกันพวกเขาก็หลีกเลี่ยง พฤติกรรมบางอย่างที่อาจฉุดรั้งความสำเร็จวันนี้เราจะมาพูดถึง ห้า พฤติกรรมแย่ๆที่คนเก่งจริงจะไม่ทำ หนึ่ง โทษทุกอย่างยกเว้นตัวเอง หนึ่งในพฤติกรรมที่ฉุดรั้งไม่ให้ใครก็ตามก้าวหน้าคือการโทษทุกอย่างยกเว้นตัวเอง คนที่มีนิสัยแบบนี้มักจะมองหาข้ออ้างเสมอเวลาล้มเหลวก็โทษโชคชะตาโทษคนอื่นโทษระบบโทษเศรษฐกิจ หรือแม้แต่โทษสังคมแต่ไม่เคยย้อนกลับมามองตัวเองเลยว่าจริงๆแล้วปัญหาส่วนหนึ่งอาจเกิดจากตัวเราเอง คนที่ประสบความสำเร็จจริงจะมีมุมมองที่แตกต่างออกไปพวกเขารู้ว่าทุกปัญหามีสองด้านและแม้ว่า เราจะควบคุมทุกอย่างไม่ได้แต่เราสามารถควบคุมวิธีคิด และการกระทำของตัวเองได้แทนที่จะมัวแต่มองหาคนผิด หรือโทษสถานการณ์พวกเขาจะถามตัวเองว่า ฉันทำอะไรพลาดไป ฉันสามารถปรับปรุงอะไรได้บ้าง ฉันจะเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้ได้ แนวคิดนี้เองที่ทำให้พวกเขาเติบโตและก้าวหน้าขึ้น เรื่อยๆ เพราะเมื่อคุณยอมรับความจริงว่าตัวเองมีส่วนรับผิดชอบต่อชีวิตของตัวเองคุณก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีขึ้น ตัวอย่างง่ายๆ ลองนึกถึงสองคนที่เจอสถานการณ์เดียวกัน เช่นธุรกิจขาดทุน คนแรกอาจจะโทษเศรษฐกิจโทษลูกค้าโทษคู่แข่งแล้ว ก็จมอยู่กับความผิดหวัง โดยไม่ทำอะไรเลยแต่คนที่สองจะมองหาสาเหตุที่ตัวเองแก้ไขได้เช่นการตลาดผิดพลาดหรือการบริหารไม่ดีแล้ว ลงมือปรับปรุงทันทีนี่คือความแตกต่างระหว่างคนที่โทษทุกอย่างกับคนที่พัฒนาตัวเองครับ สรุปง่ายๆ คนที่โทษทุกอย่างยกเว้นตัวเองจะไม่มีวันเติบโตเพราะพวกเขาไม่เคยมองเห็นข้อผิดพลาดของตัวเองในขณะที่คนเก่งจริงจะใช้ทุกความผิดพลาดเป็นบทเรียนและก้าวข้ามมันไปได้เสมอ สอง กลัวการเปลี่ยนแปลง หนึ่งในพฤติกรรมที่คนเก่งจริงจะไม่ทำคือการกลัวการเปลี่ยนแปลง หลายๆ คนมีความเชื่อที่ว่าการเปลี่ยนแปลงคือสิ่งที่ไม่แน่นอน และน่ากลัวแต่ในความเป็นจริงแล้ว การเปลี่ยนแปลงคือสิ่งที่ทำให้เราเติบโตและก้าวหน้าครับ คนที่เก่งและประสบความสำเร็จจะไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะพวกเขารู้ดีว่าโลก และเทคโนโลยีมีการพัฒนาอย่างรวดเร็วสิ่งที่เคยใช้ได้ผลในอดีต อาจจะไม่เหมาะสมในปัจจุบันการปรับตัวให้ทันกับสถานการณ์ จึงเป็นสิ่งสำคัญคนเก่งจะมองการเปลี่ยนแปลงเป็นโอกาสในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และพัฒนาทักษะของตัวเอง ตัวอย่าง ลองนึกถึงการเปลี่ยนแปลงในเทคโนโลยีสมัยใหม่ การที่บางคนยังคงใช้วิธีเก่าๆ ในการทำงานอาจทำให้พลาดโอกาสไป ส่วนคนที่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงเช่น การเรียนรู้โปรแกรมใหม่ๆ หรือการใช้เครื่องมือดิจิทัลที่ทันสมัย จะทำให้พวกเขาก้าวทันและประสบความสำเร็จในระยะยาว อีกตัวอย่างคือในเรื่องของการทำธุรกิจคนที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงมักจะยังคงใช้วิธีการเดิมๆ ซึ่งอาจไม่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าในยุคนี้แต่คนที่ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงจะพร้อมที่จะทดลองวิธีใหม่ๆ เช่นการใช้โซเชียลมีเดียในการตลาด หรือการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาด สรุปง่ายๆ คนที่ประสบความสำเร็จรู้ว่าการกลัวการเปลี่ยนแปลง จะทำให้เราติดอยู่กับที่พวกเขาจะมองการเปลี่ยนแปลง เป็นโอกาสในการพัฒนา และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ซึ่งจะช่วยให้พวกเขาก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและต่อเนื่อง สาม หลงตัวเองคิดว่ารู้ทุกอย่างแล้ว คนที่ประสบความสำเร็จจริงจะไม่หลงตัวเองหรือคิดว่าตัวเองรู้ทุกอย่างพวกเขามักจะมีทัศนคติที่เปิดกว้าง และพร้อมที่จะเรียนรู้ตลอดเวลาเพราะพวกเขารู้ดีว่าโลกเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ และไม่มีใครสามารถรู้ทุกอย่างได้การหลงตัวเอง และคิดว่ารู้ทุกอย่างแล้ว จะทำให้เราไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้ในระยะยาว การที่คนบางคนคิดว่าตัวเองเก่งแล้ว ไม่จำเป็นต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนั้นมักจะเกิดจากความมั่นใจในความรู้หรือประสบการณ์ของตัวเองมากเกินไป จึงทำให้พวกเขาหยุดพัฒนาหยุดเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ความมั่นใจในตัวเองอาจเป็นสิ่งที่ดีแต่มันก็อาจเป็นดาบสองคมถ้าเราใช้มันในทางที่ผิด เพราะการปิดกั้นตัวเองจากความคิดเห็นของผู้อื่น หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะทำให้เราตกหลุมพรางของความล้มเหลวในที่สุด คนที่หลงตัวเองมักจะไม่รับฟังความคิดเห็นจากผู้อื่น เพราะพวกเขาคิดว่าตัวเองรู้ดีที่สุด หรือไม่ก็คิดว่าไม่มีใครมีความรู้เท่ากับตัวเอง แต่ในความเป็นจริงการฟังความคิดเห็นและคำแนะนำจากผู้อื่น เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะเราไม่สามารถรู้ได้ทั้งหมด แม้เราจะมีความรู้ในสาขาที่เราถนัดแต่ในหลายๆ ด้านอาจมีความเห็นหรือวิธีการที่เราไม่เคยคิดถึง ซึ่งการเปิดใจรับฟังจะช่วยให้เราเห็นมุมมองที่หลากหลาย และสามารถนำมาปรับปรุงตัวเองได้ ตัวอย่าง ลองนึกถึงนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในตอนแรก เพราะเขามีความรู้มาก ในด้านการตลาดและการบริหารแต่มาถึงจุดหนึ่ง เขากลับคิดว่าตัวเองรู้ทุกอย่างแล้ว จึงไม่รับฟังคำแนะนำจากเพื่อนร่วมงาน หรือทีมงานทำให้เขาพลาดโอกาสที่ดีๆ หรือไม่สามารถปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงในตลาดได้ สิ่งนี้ทำให้ธุรกิจของเขาค่อยๆล้มหายไปเพราะเขาหยุดพัฒนา และไม่ยอมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จากผู้อื่น ในขณะที่คนที่ประสบความสำเร็จและเก่งจริง จะไม่หยุดพัฒนาตัวเอง พวกเขาจะมองว่าทุกๆประสบการณ์ หรือความคิดเห็น จากผู้อื่น เป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตการที่เขายอมรับความผิดพลาดหรือข้อบกพร่องของตัวเองจะทำให้เขามีโอกาสปรับปรุง และพัฒนาตนเองได้อย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างของคนที่ไม่หลงตัวเอง ตัวอย่างที่ดีคือลูกค้าในโลกธุรกิจเช่นอีลอน มัสก์เขาแม้จะเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทที่ใหญ่ที่สุด ในโลกแต่เขาก็ยังคงเรียนรู้จากทีมงานและผู้คนรอบตัวอย่างต่อเนื่อง ไม่คิดว่าตัวเองรู้ทุกอย่างถึงแม้จะมีความรู้มากมาย ในเทคโนโลยีและธุรกิจแต่เขาก็ยังมีทัศนคติที่เปิดกว้าง และพร้อมรับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆ สรุปง่ายๆ การหลงตัวเองและคิดว่ารู้ทุกอย่างแล้ว จะเป็นอุปสรรคใหญ่ ที่ทำให้เราไม่สามารถเติบโตไปข้างหน้าได้คนที่เก่งจริงจะเข้าใจว่าความรู้และประสบการณ์เป็นสิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุด พวกเขาจะเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และรับฟังความคิดเห็นจากผู้อื่นเสมอเพื่อพัฒนาตัวเองและเติบโตในทุกๆด้านครับ สี่ ผลัดวันประกันพรุ่ง หนึ่งในพฤติกรรมที่คนเก่งจริงจะไม่ทำคือการผลัดวันประกันพรุ่ง หรือการเลื่อนการทำสิ่งต่างๆ ไปเรื่อยๆ เพราะคิดว่ามีเวลาเยอะหรือไม่จำเป็นต้องทำในวันนี้คนที่ประสบความสำเร็จจริงมักจะรู้ดีว่าเวลาเป็นสิ่งที่ไม่สามารถย้อนกลับได้และการผลัดวันประกันพรุ่งถือเป็นหนึ่งในอุปสรรคใหญ่ที่ทำให้พวกเขาไม่สามารถไปถึงเป้าหมายได้ตามที่ตั้งใจ การผลัดวันประกันพรุ่งเกิดขึ้นเมื่อเรามีความคิดว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำ หรือยังมีเวลา แต่ในความจริงแล้วการเลื่อนการทำสิ่งต่างๆออกไปบ่อยๆ จะทำให้เราพลาดโอกาส และบางครั้งอาจทำให้ปัญหาที่ยังไม่เกิดกลายเป็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปนอกจากนี้ความเคยชิน กับการผลัดวันประกันพรุ่งทำให้เราเสียความมั่นใจ และรู้สึกผิดเมื่อไม่สามารถทำตามแผนที่ตั้งไว้ คนเก่งจะไม่ปล่อยให้การผลัดวันประกันพรุ่งเข้ามามีอิทธิพล ต่อการดำเนินชีวิต พวกเขาจะจัดลำดับความสำคัญของงานให้ดีและทำในสิ่งที่สำคัญก่อนเสมอ และหากงานไหนที่สามารถทำได้ในตอนนี้พวกเขาจะลงมือทำทันทีเพื่อไม่ให้เกิดความรู้สึกกดดันในอนาคต ตัวอย่าง ลองนึกถึงการทำโปรเจกต์ใหญ่ หรือการทำงานที่มีระยะเวลาส่งมอบคนที่มีพฤติกรรมผลัดวันประกันพรุ่งอาจจะคิดว่า เอาไว้วันพรุ่งนี้ค่อยเริ่มทำ จนกระทั่งใกล้ถึงกำหนดส่งงานแล้วความเครียดและความกดดัน จากการทำงานที่ค้างคามานาน จะทำให้ไม่สามารถทำงานได้เต็มที่หรืออาจจะต้องเร่งทำในช่วงเวลาที่เหลืออยู่จนไม่สามารถออกมาผลลัพธ์ที่ดีที่สุดได้ ในขณะที่คนเก่งจะไม่รอให้เกิดความเครียดหรือปัญหาจนถึงจุดนั้น พวกเขาจะทำงานตามแผนที่ตั้งไว้ในแต่ละวันเมื่อมีงานใหม่ๆ หรือความท้าทายใหม่ๆ เข้ามาพวกเขาจะจัดการให้เรียบร้อยในทันทีหรือแบ่งเวลาให้เหมาะสมกับแต่ละงาน เพื่อไม่ให้ความล่าช้าเข้ามาฉุดรั้งความสำเร็จของพวกเขา การผลัดวันประกันพรุ่งทำให้เราพลาดโอกาส อีกหนึ่งสิ่งที่ผลัดวันประกันพรุ่งทำให้เกิดปัญหาคือการพลาดโอกาสบางอย่างที่อาจไม่กลับมาอีก การที่เราไม่ลงมือทำสิ่งที่คิดไว้ในวันนี้อาจทำให้เราพลาดโอกาสในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือการทำสิ่งที่อาจนำไปสู่ความสำเร็จในอนาคต เช่นการพลาดการติดต่อกับลูกค้าใหม่ที่เข้ามาหรือการพลาดการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ที่จะช่วยพัฒนาทักษะของตัวเอง การลงมือทำทันที คนที่ประสบความสำเร็จจริงรู้ดีว่าการเริ่มต้น คือกุญแจสำคัญ เพราะการทำงานที่ค้างไว้นานๆ อาจทำให้ปัญหาบานปลายได้ง่ายๆ คนเก่ง จะลงมือทำงานทันทีที่ได้รับมอบหมาย หรือทันทีที่เห็นสิ่งที่ต้องทำพวกเขาจะไม่รอให้สิ่งต่างๆ มาถึงจุดวิกฤต เพราะรู้ดีว่าการลงมือทำในตอนนี้จะทำให้ปัญหาน้อยลงและสามารถควบคุมผลลัพธ์ได้ดีขึ้น ตัวอย่างของการลงมือทำทันที เช่นหากมีการประชุมเกี่ยวกับการพัฒนาโปรเจกต์ใหม่ๆ คนเก่ง จะไม่รอให้ถึงวันสุดท้าย เพื่อเริ่มทำงาน แต่จะเริ่มลงมือทำทันที หลังจากที่ได้รับข้อมูลและมอบหมายงาน และจะทำการแบ่งงานออกเป็นส่วนๆ เพื่อให้ทุกขั้นตอนดำเนินไปอย่างราบรื่น และตรงตามกำหนดเวลา สรุปง่ายๆ การผลัดวันประกันพรุ่งเป็นสิ่งที่คนเก่งจริงหลีกเลี่ยง เพราะพวกเขารู้ว่า เวลาเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหวนกลับได้การลงมือทำทันที และจัดการงานให้ทันเวลาไม่เพียงแต่ทำให้พวกเขาทำงานได้ดีขึ้น แต่ยังช่วยลดความเครียดและทำให้พวกเขาก้าวหน้าในทุกด้านของชีวิต โดยการทำสิ่งที่สำคัญในตอนนี้ จะทำให้เราประสบความสำเร็จ ในอนาคตครับ สี่ ไม่ยอมรับความผิดพลาด การไม่ยอมรับความผิดพลาดถือเป็นพฤติกรรมที่คนเก่งจริงจะไม่ทำเพราะคนที่ประสบความสำเร็จรู้ดีว่าความผิดพลาด เป็นส่วนหนึ่ง ของการเรียนรู้และการเติบโตทุกๆความผิดพลาดจะเป็นบทเรียนที่สำคัญในการพัฒนาตัวเอง และทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นในอนาคต คนที่ไม่ยอมรับความผิดพลาดมักจะหลีกเลี่ยงการรับผิดชอบ และพยายามหาคนอื่น มารับผิดแทน หรือใช้เหตุผลต่างๆ เพื่ออธิบายว่าทำไมสิ่งนั้นถึงเกิดขึ้น แต่พฤติกรรมนี้จะทำให้เราไม่สามารถเรียนรู้จากข้อผิดพลาดนั้นได้ และไม่สามารถพัฒนาตัวเองไปข้างหน้าได้เลย ในทางตรงกันข้ามคนที่เก่งจริงจะยอมรับความผิดพลาดอย่างตรงไปตรงมาพวกเขาจะไม่ปฏิเสธความผิดพลาดของตัวเองแต่จะมองมันเป็นโอกาส ในการเรียนรู้พวกเขาจะถอดบทเรียนจากความผิดพลาดและพยายามปรับปรุงตัวเองในครั้งต่อไปอย่างเต็มที่ ตัวอย่าง ลองนึกถึงนักธุรกิจที่เปิดบริษัทแล้วประสบปัญหาธุรกิจขาดทุน แทนที่จะโทษปัจจัยภายนอกเช่น เศรษฐกิจ หรือคู่แข่ง เขาจะยอมรับว่ามีบางส่วนที่เขาสามารถปรับปรุงได้เช่นการวางแผนการตลาดหรือการบริหารจัดการในบางด้านที่ทำได้ไม่ดีพอการยอมรับความผิดพลาดแบบนี้ทำให้เขามีโอกาสที่จะปรับปรุง และพัฒนาธุรกิจต่อไปได้ดีขึ้น หรือในเรื่องของการทำงานหากมีความผิดพลาดเกิดขึ้นในโครงการที่กำลังทำคน ที่ไม่ยอมรับความผิดพลาด จะพยายามโยนความผิดไปที่ทีมงานหรือปัจจัยอื่นๆ แต่คนที่เก่งจะยอมรับว่าอะไรที่เป็นความผิดพลาดของตัวเองเช่น อาจจะไม่ทำตามกำหนดเวลาไม่ทำการตรวจสอบงานอย่างรอบคอบหรือไม่เตรียมตัวให้ดีพอแล้ว พวกเขาจะนำสิ่งเหล่านี้ไปปรับปรุงในการทำงานในอนาคต ความผิดพลาดเป็นบทเรียน ความผิดพลาดไม่ได้หมายถึงความล้มเหลวเสมอไปมันเป็นแค่การเรียนรู้และการเติบโตคนเก่ง จะไม่กลัวที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ แม้ว่ามันอาจจะมีความเสี่ยงแต่พวกเขารู้ว่าการลองผิดลองถูกคือการเดินทางสู่ความสำเร็จสิ่งสำคัญคือการยอมรับว่า เราผิดพลาดแล้ว เรียนรู้จากมัน ตัวอย่างของการยอมรับความผิดพลาด อีลอน มัสก์เป็นตัวอย่างที่ดีของการยอมรับความผิดพลาดอย่างเปิดเผย เขาเคยพูดถึงความล้มเหลวของ SpaceX และ Tesla แต่แทนที่จะปกปิด หรือหลีกเลี่ยงการพูดถึงเขากลับยอมรับความผิดพลาด และเปิดเผยมันต่อสาธารณชน เขายังใช้มันเป็นบทเรียนในการพัฒนาและปรับปรุงสิ่งต่างๆ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด สรุปง่ายๆ การไม่ยอมรับความผิดพลาดจะทำให้เราหยุดพัฒนาและไม่สามารถเรียนรู้จากประสบการณ์ได้คนที่เก่งจริงจะไม่กลัวที่จะยอมรับความผิดพลาด เพราะพวกเขารู้ว่ามันคือการเรียนรู้และโอกาสในการเติบโตพวกเขาจะปรับปรุงตัวเองจากความผิดพลาด และใช้มันเป็นแรงผลักดันในการพัฒนาตัวเองต่อไปครับ ห้า ไม่พัฒนาทักษะใหม่ๆ คนที่เก่งจริงจะไม่หยุดพัฒนาทักษะของตัวเองหรือคิดว่าได้เรียนรู้ทุกอย่างแล้ว เพียงพอเพราะโลก และเทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วการไม่พัฒนาทักษะใหม่ๆ จะทำให้เราไม่สามารถปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลง และในที่สุด อาจจะล้าสมัยหรือตกเทรนด์ไปได้คนเก่ง จะรู้ดีว่าการพัฒนาทักษะเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราเติบโตและประสบความสำเร็จในระยะยาว การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับการศึกษาระดับสูงเพียงอย่างเดียว แต่สามารถเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานหรือชีวิตประจำวันเช่นการเรียนรู้เครื่องมือใหม่ๆ ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานการพัฒนาทักษะการสื่อสาร หรือการเข้าใจเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมของตนเองการไม่ยอมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะทำให้เราหยุดนิ่งและเสียโอกาสในการเติบโตไปพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของโลก ตัวอย่าง คนที่มีทักษะเดิมๆแต่ไม่พัฒนาอาจจะพลาดโอกาสในการทำงานที่ดีกว่าเช่น การที่ไม่เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้เครื่องมือใหม่ๆ ที่ช่วยให้ทำงานได้เร็วขึ้น หรือการไม่พัฒนาทักษะการทำงานร่วมกับทีม ที่มีความหลากหลายการพัฒนาทักษะใหม่ๆ จะทำให้เรามีความสามารถในการแข่งขันในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ตัวอย่างของคนที่พัฒนาทักษะใหม่ๆ อีกตัวอย่างที่ดีคือบิล เกตส์ผู้ก่อตั้ง Microsoft เขาไม่เคยหยุดเรียนรู้แม้จะประสบความสำเร็จ ในธุรกิจแล้วก็ตามเขายังคงศึกษานวัตกรรม และเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ Microsoft สามารถนำหน้าคู่แข่งได้อย่างยาวนาน สรุปง่ายๆ การพัฒนาทักษะใหม่ๆ ไม่เพียงแต่ช่วยให้เราทันกับการเปลี่ยนแปลงแต่ยังช่วยให้เราเติบโตและมีโอกาสในชีวิตที่กว้างขึ้น คนเก่ง จะไม่หยุดเรียนรู้เพราะพวกเขารู้ว่าโลกไม่เคยหยุดหมุน และพวกเขาต้องพร้อมที่จะพัฒนาและปรับตัวให้ทันกับโลกที่เปลี่ยนแปลงเสมอครับ พูดปิดท้ายคลิป ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบครับ หวังว่าทุกท่านจะได้แนวคิด และแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเองจากพฤติกรรมที่คนเก่งจริงจะไม่ทำหากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่จะมาในอนาคตครับ ขอบคุณครับ